ประเทศชาติเป็นที่กำเนิดที่อาศัยของเรา เป็นที่อำนวยอิสรภาพ เสรีภาพ และความสุขสบายทั้งปวงแก่เราทุกคน ไม่ว่าเพศใด วัยใด ไม่ว่าพลเรือน หรือทหาร จึงควรรู้สึกสำนึกว่าเราเป็นเจ้าของ ทั้งมีหน้าที่ที่จะต้องทำนุบำรุง และป้องกันรักษาไว้ให้เจริญมั่นคงไปโดยตลอด พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่ทรงเข้ารับราชการ เป็นนายทหารประจำการ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้น ห้า ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องข้อแนะนำเมื่อเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ท่านผู้ฟังคะ น้ำท่วมถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายให้แก่ชาวบ้านเป็นจำนวนมาก นอกจากจะทำให้ชีวิตลำบากแล้ว ยังพาโรคภัยทั้งทางกายและทางใจมาให้ด้วย ในช่วงที่มีแนวโน้มว่าจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และอาจเกิดน้ำท่วมขึ้นได้อีกหลายพื้นที่ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมควรตั้งสติในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในการป้องกันภัยที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัว รวมทั้งทรัพย์สินต่างๆ ที่อาจได้รับความเสียหาย ได้มีคำแนะนำการป้องกันโรคภัยที่อาจเกิดขึ้นในช่วงน้ำท่วม รวมถึงช่วงที่น้ำลดมาฝากกันในวันนี้ค่ะ เมื่ออาศัยในพื้นที่น้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลาก ควรตั้งสติและติดตามข่าวสารสภาพอากาศ ประกาศแจ้งเตือนอย่างใกล้ชิด ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างใกล้ชิดจัดเตรียมหาเครื่องใช้ที่จำเป็นให้พร้อม เช่น น้ำดื่ม อาหารแห้ง ยารักษาโรคเป็นต้น รวมทั้งเอกสารสำคัญ เช่น บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน โฉนดที่ดิน ควรเก็บไว้ในถุงพลาสติก หรือซองกันน้ำ หากน้ำท่วมสูง และอาศัยในบ้านชั้นเดียว ควรขอความช่วยเหลือจากภาครัฐ และย้ายที่อยู่ชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยของตนเองและครอบครัว เตรียมวัสดุที่สามารถลอยน้ำได้ เช่น แกลลอนพลาสติก ขวดน้ำพลาสติก ยางในรถยนต์เป็นต้น สำหรับใช้ยึดเกาะพยุงตัวขณะลุยน้ำท่วม ไม่ไปหาปลา หรือเก็บผัก ไม่ให้เด็กลงเล่นน้ำในช่วงน้ำไหลหลากโดยเด็ดขาด ควรเดินทางเป็นกลุ่ม เพื่อช่วยเหลือกันเวลาฉุกเฉิน ป้องกันไฟฟ้าดูด ด้วยการขนย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้าและสิ่งของจำเป็นไว้ที่สูง หรือน้ำท่วมไม่ถึง ถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้าน กรณีที่อาศัยในบ้านชั้นเดียว ต้องงดใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาด แม้ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นจะอยู่เหนือระดับน้ำก็ตาม กรณีอาศัยในบ้านสองชั้น และมีสวิตช์แยกแต่ละชั้น ให้ปลดสวิตช์ตัดกระแสไฟฟ้าเฉพาะชั้นล่างที่น้ำท่วม และใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นบน ระมัดระวังเด็กเล่นน้ำบริเวณใกล้เสาไฟ และที่สำคัญ ควรให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือช่างไฟฟ้าที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ดูระบบไฟฟ้าให้ปลอดภัยก่อน สำหรับการประสบอุบัติเหตุ เช่น ไฟดูด ป้องกันได้ด้วยการถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้า สับคัตเอาต์ตัดไฟฟ้าในบ้าน ก่อนที่น้ำจะท่วมถึง บาดเจ็บจากการเหยียบของแหลมหรือของมีคม ป้องกันด้วยการกวาดวัตถุแหลมคมในบริเวณบ้านเรือนตามทางเดิน และสวมรองเท้าบูทยางสม่ำเสมอ จมน้ำ ป้องกันด้วยการดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด ไม่ให้ลงเล่นน้ำ การถูกสัตว์ร้ายมีพิษต่อย เช่นงูตะขาบแมงป่อง ป้องกันด้วยการเก็บกวาดไม่ให้มีขยะเกลื่อนกลาดภายในบ้านเรือน สวมรองเท้าบูทยางทุกครั้งเมื่อต้องย่ำน้ำท่วมขัง เพื่อเป็นการป้องกัน และเตรียมความพร้อมที่อาจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม กอรมนขอให้กอรมนภาคและกอรมนจังหวัด ติดตามข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม รวมทั้งพิจารณาปัจจัยความเสี่ยงต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยการประสานงานและบูรณาการ ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน รวมทั้งมวลชนในเครือข่ายของกอรมน ในการเฝ้าระวัง แจ้งเตือนประชาชน เพื่อเตรียมพร้อมในการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติ จากอุทกภัยและวาตภัย ให้กับประชาชนได้รับรู้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงลดความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ท่านผู้ฟังคะ การมีความรู้ในด้านป้องกันโรคและภัยที่อาจเกิดขึ้นในช่วงน้ำท่วมและช่วงน้ำลด ทำให้เราสามารถนำความรู้ไปป้องกันได้อย่างทันท่วงที ไม่ประมาท ที่สำคัญควรมีสติ ทำจิตใจให้เข้มแข็ง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่พบเจอ และพยายามแก้ไขปัญหา ปัญหาที่มีก็จะคลี่คลายในที่สุด อย่างไรก็ตาม หากประชาชนท่านใดได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์ภัยพิบัติ สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ ทางสายด่วนความมั่นคงกอรมน หนึ่งสามเจ็ดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการรับแจ้งเหตุ ท่านผู้ฟังคะ ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความมั่นคงให้กับประเทศชาติได้เช่นกันค่ะ โดยการร่วมกันเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแล หากพบสิ่งผิดปกติในท้องที่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำหรับช่องทางการติดต่อประสานงาน หรือแจ้งเหตุความมั่นคง สามารถแจ้งผ่าน call center หนึ่งสามเจ็ดสี่ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบสาม สิงหาคม เป็นวันที่ สองร้อยยี่สิบห้า ของปี หรือวันที่ สองร้อยยี่สิบหก ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ วันในปีนั้น วันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก แฮร์รี่ เบอร์เล่ นักประดิษฐ์ชาวอังกฤษ ใช้เตาเผาอุตสาหกรรมพัฒนาเหล็กกล้าไร้สนิม วันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เริ่มยุทธการที่เซี่ยงไฮ้ หนึ่งในยุทธการครั้งนองเลือดและยาวนานที่สุดในสงครามจีนและญี่ปุ่นครั้งที่สอง วันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ รัฐบาลคอมมิวนิสต์ของเยอรมนีตะวันออกเริ่มก่อสร้างกำแพงเบอร์ลิน พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไพร ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสักอยากมีอารมณ์ ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ให้รบจนสุดใจ